การ์ตูน เรื่องมาโกะห้ามลอกเลียนแบบนะคะ เป็นการ์ตูนที่แต่งขึ้นมาสามารถดูได้ทุกคน เป็นประสบการณ์หลายๆของมาโกะ ที่มาโกะย้ายเข้ามาจะเป็นอย่างไรไปดูกัน
นี่
แถวเนี้ยแหละที่ฉันจะพามาถ่ายรูป
นี่เหรอ
สวยจังเลย
ถ้างั้นขึ้นไปไหม ดีอยู่มีเพื่อนของเธอมาคนนึงอ่ะ ฮะเพื่อนของมายุ
อ๋อ
ชื่ออะไรเหรอ
ฉันชื่อลูมิน่ะ
อ๋อ เป็นเพื่อนของมายุใช่ไหม
ใช่แล้วยินดีที่ได้รู้จักนะเธอเพิ่งรู้จักฉัน
เออ
เธอได้เอาโทรศัพท์มาไหมเอามาสิเธอ
จะถ่าย TikTok
ใช่ฉันจะถ่าย TikTok เพลงอะไรดีอะ
เพลงนั้นก็ได้ถ้างั้นเราเดินไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวฉันถือกล้องเอง มุมนี้แหละจะสวยมาก สวยมาก มาโกะอยู่ไหน มาโกะขึ้นมาเร็วๆ เดี๋ยวฉันไปตั้งกล้องก่อนนะ เรียบ
โอเคนะ
ถ้างั้นฉันหยิบโทรศัพท์ก่อนนะ3 2
2 1แบบเนี้ยแหละ อย่างเงี้ยแหละ นี่มาโกะมาดูคลิปของตัวเองสิ นี่
อ๋อ โอ้โห ฉันสวยจริงๆเลย พี่ถ่ายสวยมากเลย ฉันสวยมากเลยนะเนี่ย
ว้าวฉันสวยขนาดนี้เลยเหรอฉันไม่เคยเห็นใครสวยขนาดนี้เลย
เฮ้ย มีคนดู5 คนแล้วนะใน TikTok
เย้
ถ้างั้นเราไปนั่งกันก่อนดีกว่า
อาจจะเคี้ยวแรงเขากับผัก
ถ้างั้นเราไปนั่งกันเถอะ ฉันนั่งนี่ก็ได้นะ ทำไมมาโกะไม่นั่งคนเดียวอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันนั่งนี่ก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่มินามิตอบอย่างนี้วะ
ตาแตก
มินามิพูดว่าอะไรเนี่ย มินามิบอกว่า ฉันอยาก ไปด้วย แต่ฉันไม่ว่าง อะไรเนี่ยมินามิ ฉันมาหาฉันอย่างนี้ได้ไงอะอะไรเหรอพี่ ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่ พูดเฉย
อ๋อเหรอ
ๆยายมินามิไม่ส่งรูปเป็นคฤหาสน์แบบนี้อ่ะ ฉันมาอวด แล้วเธอมาอวดได้ไงเนี่ย อวดกันชัดๆเลย เออ ไม่มีอะไรเล่นเล่นโทรศัพท์ดีกว่า สนุกจังเลยได้ดู TikTok เอ้าใครโทรมาเนี่ย
พี่ชิโนโตะคะ
อะไร
หนูขอไปคุยโทรศัพท์ก่อนนะคะ
เออโอเค
ไปก่อนนะคะ
เออไปเลยไปเลย
รีบคุยด้วยนะฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
ก็ได้ คุยโทรศัพท์ก่อนโอ้ย โอ้ย สวัสดีค่ะมินามิ นี่ ฉันเกลียดเธอมากเลยนะ
ฮัลโหล นี่เธอน่ะแสบมากออกไปเที่ยวกับผู้ชายของฉันได้ไง รู้ไหมผู้ชายของฉันอ่ะ ชอบฉันจะตาย ไม่ได้ไปเที่ยวกับผู้ชายนะคะ ไม่จริงฉันไม่เชื่อโกหกหมดนั่นแหละเธออย่าสตรอเบอรี่นะ ฉันไม่ได้สตรอเบอรี่หรือว่าโกหกอะไรนะที่จริงอ่ะฉันไม่ได้มาเที่ยวกับผู้ชายหรือว่าแฟนอะไรนะ ไม่ต้องมาโกหกไม่ต้องมาทำแก้ตัวแก้ต่างฉันรู้หมดแล้ว ว่าเธอไปเที่ยวกับชิโรโตะ ใช่ไหมน้องเหมียว เมียวเมียวเมียว หนูไม่ได้ไปเที่ยวจริงๆนะคะพี่
ถ้าฉันรู้อ่ะฉันจะตบหน้าแกเป็นชิ้นเล็กๆเลย
เอาไม่ใช่สิชิ้นใหญ่ๆไปเลยดีกว่า ถ้าแกน่ะทำอีกเธอเจอแก๊งบูลลี่ของฉันแน่ ถ้าเธอยังไม่พ้นถ้าเธอยังไม่กลัวหรือว่าท้าทายอะไรฉันก็จะทำแกเหมือนเดิม ทำเหมือนวันนั้นอีกเอาไหม
หนักกว่าเดิมนะ
รู้ไหมเอาเป็นหลายเท่า ไปเลยมันจะได้เข็ด ทำไมต้องมาด่าหนูแบบนี้ด้วย ทำไมอ่ะฉันมีสิทธิ์ด่าฉันเป็นรุ่นพี่นะ รุ่นพี่บ้าอะไรเป็นแบบนี้ห่วยก็ห่วย ไม่น่าแหละแฟนถึงไม่รักเมื่อกี้ว่าไงนะฉันรักเขามากใช่ไหมเฮ้ย วันจันทร์เจอกันแน่ห่วยมากเลยพี่คนนี้
โอ๊ย
โอ้ยรำคาญไปหมดเลยหงุดหงิดด้วย ฉันไม่อยากโกหกเพราะว่าเอ้ยฉันกลัว ฉันอะโกหกเพราะว่าฉันกลัวโดนตบหน้าเหมือนวันนั้นอีกอันนั้นอะหน้าฉันแดงเลยแหละ ตอนนี้ยังแดงไม่หยุดเลย มากดฉันพาไปตลาดสดนะ ไปเปล่า ไม่มีอารมณ์จะไปเลย ตลาดสดที่ไหนฉันไม่มีเวลาไป
ไปก็ได้ไปค่ะพี่
ครับเดินหน้าเครียดมาเชียวมีเรื่องอะไรเหรอไม่มีอะไรหรอกพี่ พูดมาเลยมีเรื่องอะไรฉันจะไปจัดการให้หมด คือว่า มินามิโทรมานะคะ ฮะมินามิอีกแล้วเหรอ โอ้โหฉันบอกเลิกแล้วมันยังไม่ง้อฉันเป็นแฟนเขาเอาอีก โอ้เขารู้เบอร์ของมาโกะนะเขาโทรมาว่ายังไงล่ะ มินามิบอกว่าเธอแสบมากเธออะไปผู้ชายไปเที่ยวกับผู้ชายของฉันทำไมพูดอย่างนี้แหละ โอ้ยเอาอีกแล้วเหรอเนี่ยผู้ชายของฉันอะไรฉันบอกเลิกตั้งนานแล้วโอ้ยไอ้นี่แสบมันก็ได้เนี่ย ฉันว่า คนแบบนี้ใครจะไปรักเราไม่ต้องไปคิดเรื่องนั้นหรอกเราไปเที่ยวเราไปเดินตลาดให้สบายใจดีกว่าไม่ต้องไปคิดเรื่องนั้นก็ได้ค่ะพี่หนูไปก็ได้ ปาไปกัน
นี่ หวานกันมากเลย
โอ้ยไม่ต้องมาล้อฉันเลยมายุ เอ้า ก็มันหวานกันจริงๆ นี่จับมือกันด้วยนะ เออไปไปไปเราไปเที่ยวตลาดกัน ตลาดเนี้ยของโคตรเยอะ เยอะจนกระหมูกระหมา เยอะมากเลยแหละ
มีทั้งลูกชิ้นทอด
ว่า ทั้งปลาหมึกปิ้งข้าวขนมปังปิ้งมีหมดแซนด์วิชมีหมด โอ้ยพี่ อย่าพูดอย่างเงี้ยสิหนูหิว อ๋อขอโทษนะ
ถ้างั้นไปตลาดกันเลย
ตลาดเนี้ยของโคตรเยอะ
ถ้างั้นเราไปกัน
ตลาดอยู่ใกล้ๆนี่เอง
ใกล้ตรงไหน
เป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะเขาจัดอะ
จริงเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
ถ้างั้นเราไปกัน ตอนนี้เย็นแล้วสิ
ก็จะถึงวันออกพรรษาแล้วด้วย
ถ้าตอนเย็นของทุกๆวันจะมีพลุ
ผู้ขายอ่ะเธออยากซื้อแวะฉันจะ เอาจะแต่งชุดอลังการล้านแปดมาเลยผู้ว่าจะจุดกลางเมืองทุกวันนะตอนเย็นน่ะ
อ๋อจริงเหรอ ถ้างั้นเราไปกัน ตรงนี้เหรอ แล้วก็แล้วซ้าย มันก็ขึ้นบันได
เนี่ยอันนี้เขาจัดสไตล์ญี่ปุ่นอันนี้คือวัดจีนเลยนะ นี่เจออันเนี้ยแล้ว
ถ้างั้นเราไปกัน
รู้สึกว่าอันนี้มันจะมีของขายนะ แต่ว่าตั้งร้านไม่ค่อยเยอะอ่ะ
ใช่สิมีของ นี่ มายุหายไปไหนเนี่ย
อ๋อพอดีเดินมาไม่ทันอ่ะ
แล้วก็หลงทางด้วย
โอ้ยก็ไม่รู้นะว่าตลาดตรงไหนเนี่ยตรงเนี้ยแหละ ถ้างั้นเราจะไปชิมหมดตลาดเลยไหม
ถ้างั้นเราลองก็ได้นะ
มีลูกโป่งด้วยแหละ
ลูกโป่งเหรอ
แต่ว่าซื้ออาหารการกินก่อน
ป้าครับขอเอาน้ำแข็งใสหน่อยครับ มาสี่คนไม่ใช่ไหมจ๊ะ ใช่สิครับป้า รอสักแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวป้าทำ อู้
อร่อยไหมเนี่ย
โอ้ยสดชื่นมากเลย ไหนลองชิมดูสิ
อืม
มันกับพ่อจะไปนาไปได้
ไหนชิมดูสิ
อร่อยอ่ะ
มันเป็นระบบ
ร้านนี้อร่อยมากเลย ไหน
ลองชิมสิ อร่อยอ่ะ
โอ้ยเย็นชื่นใจมากเลย ถ้างั้นเราไปดูร้านที่สองกัน
ปุกนะ
นี่ร้านเนี้ยเลย
ร้าน
นี่เลยร้านขนมเคลือบช็อกโกแลตอ่ะ
อันชาร์จแบตไว้แม่คุณยายก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้ห้องก็มาถอดสาย
บอกว่ากล้วยผสมช็อกโกแลตด้วยนะหวานมาก
ไม่รู้ว่าจำชื่อไม่ได้อ่ะ
ชาร์จออกนี่
อ๋อสวัสดีจ้าซื้ออะไรดีจ้าอร่อยมากเลยนะ
กันนี่ล่ะคุณยาย กวนกันนี่ผากหนังนี่
ชิมดูไหม
มือนี้กันหนังออกแล้วยุ้มกัน
อันนี้อ่ะไปรูคนญี่ปุ่นทำมามันน่า
ฉันว่ามันเป็นแต่ฉันแม่คุณยายยังว่าฉัน
อร่อยดีอ่ะก็เลยเอามาขายที่ไทยอ๋อเหรอครับพอดีผมเป็นคนญี่ปุ่นนะครับผมอยากกินอันเนี้ยมากเลยครับ มีกี่คนเหรอจ๊ะ
มีสี่คนครับ
โอเคจ้า
ไปพักหนึ่งเด้
เดี๋ยวป้า
เดี๋ยวป้าทำให้นะรอสักครู่
เห็นโทรศัพท์ อยู่นำยาน่ะอยู่บ่ได้พ่อคืนให้ขึ้นฮอดบ้านขึ้นฮอดยาย
อร่อยมาก เคยอยู่ญี่ปุ่นมาตั้งนาน ไม่เคยกินอันเนี้ยเลย ชิมดูดิ อร่อยอ่ะรูปหัวใจด้วย
สิตกโศกไปเที่ยหนึ่ง
อร่อยมากเลยอุ๊ย
ไปดูร้านที่สามกันเถอะ
แม่นคุณยายโอ้ยคุณยายเก่งคักให้ยังว่าป้า
มาโกะกินเร็วมากเลย
อร่อยมากเลย
ขับรถจนเฒ่าปานนี้ได้
ถ้างั้นไปดูร้านที่สามกัน
สายหูสายตาแสดงว่าคุณยายตาดีเด้นี่เนาะ
อันนี้จะเป็นร้าน
ก็ยังใส่เนาะ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยต้องหวานนิดนึงนะ
หน้าอีก
มันอร่อย มันต้องลิ้มรสความหวานห่างหวานไม่ได้เลยนะ
หลงว่าติ
มันจะได้สดชื่นชื่นใจ
ยังว่าอันฉันบ่กล้าไปต่อท้ายหรือว่า
ลูกอมแอปเปิ้ลจากญี่ปุ่นจ้าใส่ชุดญี่ปุ่นสวยไหม
ฉันสิไปจอดหม้องมันว่างๆโล่งๆพู้นแหมคุณยาย
สวยครับ
อ๋อ จริงเหรอ สวยเหมือนสวยใช่ไหม งั้นคุณก็สวยคุณก็หล่อเหมือนกันนะ
แม่น เขาซ่องเขาซอกว่าติ
ถ้างั้นเอาลูกอมแอปเปิ้ลสี่คนครับ
โอเคจ้า เดี๋ยวจะรอสักครู่นะคะ
ยายเป็นเองหัดเอง
ครับป้า
มาโกะเดี๋ยวฉันขอกินแป๊บเดียวนะ
โอเคสิ
โอ้ตาย
ลองชิมดูดิ
อุ๊ย อร่อยมาก Amazing สุดๆเลย หวานเข้ากับธรรมชาติมากเลย
บาดยามมันฝนตกแหมไปส่งหลานหลาน
ชิมดิ
อร่อยมากเลย
ก็อ้วนขึ้นมันบ่คือตอนมันเป็นเด็กน้อยแหมคุณยาย
อร่อย Amazing Thailand
ไปลำบากแต่ว่ามันลำบากคักโพดมันใหญ่
ถ้างั้นไปดูร้านที่สี่กัน
ร้านที่สี่จะเป็น
ขึ้นมันบ่คือตอนเป็นน้อยๆเนาะ
สายไหม
เบิ่งละครเบิ่งโทรศัพท์นี่ล่ะว่าติ
เขตสายไหมต้องรอดต้องดูนี่ มหัศจรรย์ร้านโลกสายไหม
เบิ่งแต่ข่าว
สายไหมติดทะเล
ไม่ใช่ทะเลสิ แม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อฉันมั่วไปหน่อยฉันไปเที่ยวทะเลมา สวัสดีครับ ผม
เร็วอยู่เด้เนาะเวลา
ใส่เสื้อญี่ปุ่น เพราะว่าวันนี้อยู่วัดจีน เราจะมาทำสายไหมกันครับ
ร้อนล่ะคุณยายแดดก็แสบบัดนี้
สี่คนครับ
โอเคครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ครับ แป๊บหนึ่งครับร้านจะตั้งตอน 18 นาฬิกานะครับ
ใกล้บังคับเลยเด้นี่เนาะ
จะปิดประมาณ เท่าไหร่วะ ปิดประมาณ 5 ทุ่มนะครับ สามารถมาแวะได้นะครับ แต่ว่าอย่ามาแวะดึกเกินนะครับ เพราะร้านจะปิดแล้ว
แกกระปุก
ทุกจะมา 19 นาฬิกานะครับ แต่ว่า คนดอกไม้ไฟนะครับ
จุดทุกวันครับ เฉพาะตอน 19 นาฬิกาครับ
ยามมื้อเช้า
คนที่ชอบสายไหมนี่ห้ามพลาดเลยนะครับมาซื้อร้านผมได้เลย
ตีห้าก็รู้เรื่องแล้วเดะ
อืม
อร่อยอ่ะ
อัน
สายไหมอะไรเนี่ย
อร่อยมาก
ตื่นอัตโน
อุ้ยเลขสีเขียว
มัติกล้ามเนื้อเนาะ
ชิมดูดิ อร่อยอ่ะ
อร่อยมากเลย
ขอบคุณนะครับพ่อค้า
แต่ว่าใบหน้านี่บ่มีเหี่ยวมีย่นเลยคุณยาย
ได้ ตอนนี้ดอกไม้ไฟกำลังจะมาแล้วนะ
คุณยาย
ครับ
บ่มีเหี่ยวบ่มีดำเลยแหม
ครับพ่อค้า
ถ้างั้นไปร้านอื่นก่อนเลย
ใส่ครีมอิหยังคุณยาย
ไปสัมภาษณ์ทุกร้านแล้วเหรอ ใช่ครับ ผมไปกินทุกร้านแล้ว
ใส่ครีมอิหยัง
แต่ตอนนี้
เหลือร้านที่5แล้วครับ อุ้ยร้านที่5น่ากินมาก
หลานคุณยายกับผิวพรรณดี
แพนเค้กนี่สวัสดีครับ
กัน
คุณลุงครับ จะเอาอะไรดีครับ อันนี้ทำสดๆใหม่ๆร้อนๆจากเตา เอาเลยไหมครับ
เบิ่งยามใดอั่น
อันนี้กำลัง
บ่มีดำบ่มีย่นแหมเบิ่งยามใด
สุกๆเลยครับ
ถ้างั้น
ก็ใสกิ๊กหน้าแดงปานมะเขือเทศปะนี่
แต่ว่า 1 ทุ่มดอกไม้ไฟจะมานะครับ ติดแม่น้ำเจ้าพระยาสวยแน่นอนครับ
ผู้สาวก็บ่ปานแล้วคุณยาย
ได้ครับ รอสักแป๊บหนึ่งครับ
ลองชิมดูดิ
มันบ่เฮ็ดให้อ้วน
อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
ร้านลุงอร่อยมาก
ลุงเป็นมืออาชีพอยู่แล้วในการทอดแพนเค้กอย่างขั้นเทพ ไปร้านที่6กันเลย
นี่
อุ๊ย อันนี้คือร้านอะไรวะ อุ๊ย ยากิโซบะนี่ อันนี้ฉันเคยกินที่ญี่ปุ่นโคตรอร่อย สวัสดีจ้า
วิตามินบีนี่มันก็แก้โรคเหน็บชาอยู่แล้วเนาะ
เลื อกอะไรดีคะ
เอายากิโซบะครับ
โอเคค่ะ เอารสอะไรดี มีไส้ข้างในด้วยนะ
เอารสช็อกโกแลตครับ
โอเคจ้า
ที่ว่านักนี่ก็สิมีอยู่เดะเนาะ
รสช็อกโกแลต
อร่อยมาก
บำรุง
อร่อยกว่าที่ญี่ปุ่นอีก
คนไทยทำนี่มันอร่อยจริงๆเลย
ถ้างั้นเราไปร้านที่7กัน
ร้านที่7ก็จะ โอ้ย นี่มันปลาหมึกนี่ ปลาหมึกมั้งเนี่ย
แม่น
ปลาหมึกครับ
แต่ว่ากูตาสั้นตายาวก็เริ่มแล้วเดะเฮ็ดหยังก็ต้องใส่
สวัสดีครับเลือกปลาหมึกรสหมาราไหมครับ อันนี้ขายตั้งแต่ 18 นาฬิกาเลยครับ ตอนนี้ไม่มีลูกค้ามาเลยครับ
ถ้างั้นผมขออุดหนุนหน่อยครับ
สุขภาพดี
โอเคจ้า เอาแบบไหนดีครับ
เอาหมาล่าเผ็ดๆเลยครับ
เอาเผ็ดๆจัดๆนั่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มาดูกันว่าจะกินจะเป็นอย่างไร
โอ้ค่ะ
รอสักแป๊บหนึ่งครับ
ชิมดูก่อน
อุ้ยเผ็ดจังเลยอ่ะ อร่อยมากเลย
อร่อยอร่อย เอาไว้ไฟกำลังมาแล้วนะ รอสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะมาแล้วมั้ง
งั้นเราไปดูดอกไม้ไฟก่อนเถอะ มากดเร็วๆ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับลุง
ใช่ครับ ใช่จ้า นี่ค่ำแล้ว
ถ้างั้น รอก่อน รอมันมาก่อน
อุ๊ย ดอกไม้ไฟกำลังจะมาแล้วแหละ ลุง
ใช่ครับ สวยจังเลย
โอ้โห สวยมาก
อุ๊ยสวยจังเลย
สวยขนาดนี้เลยเหรอ
ฉันก็
ถ่ายรูปไว้
ถ้างั้น
ว่าแล้วหม้องจอดรถนี่วนอ้อมวนอ้อมอยู่ก็ยังบ่ได้จอด
เลย ให้พ่อดู วันนี้พ่อไม่ได้มาดูนะสิ พ่ออยู่โรงแรม
โอ้สวยมาก
สวยขนาดนี้เลยเหรอ
กลับ
ดูสิ เสียงดนตรีสวยมากเลยอ่ะ
นี่แหละ เอาให้พ่อดูเลย
โอ้ย รู้สึกว่ามาไทยนี่มันอบอุ่นกับพลุที่แสนสวย
มายุดูฉันทำไมอ่ะ มันไม่ดูพุ
ค่ะ
หน้าเธอเป็นพลุไง โอ้โหสวยมาก
ใช่เฮ็ดบัตรไว้ก็ยังเบิกได้นะคุณยาย
พุ
ใส่ลง TikTok เลย
ดีกว่า
หลาย
โอ้สวยจังเลย
ทุกคนครับ นี่คือพลุนะครับ อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
โอ้สวยจังเลย
ว้าว
โอ้ย
สวยอ่ะ แต่ว่าพลุหมดแล้ว
ถ้างั้นเราไปดูร้านนี้กันเลย
เจ็ดกันเลย
ไปดูร้านที่7มาโกะเร็วๆ
มาโกะหายอ่ะ โอ้ย
โอ้ย
นี่ร้านนี้แหละ คอนด็อกหรือเปล่าอ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
โอ้ย
อันนี้ร้านปลาหมึกใช่ไหมครับ
ใช่จ้าไม้ไฟดูดอกไม้ไฟสนุกไหม
สนุกมากเลยครับ
อ๋อเหรอ อุดหนุนลุงหน่อยได้ไหมครับ
อุดหนุนทุกร้านแหละครับ
เอาปลาหมึก4ไม้ครับ
จัดได้เลยครับ
ดูดิ ชิมดู
อร่อยมากเลย
รสชาติมันแบบ อร่อยมาก
ถ้างั้นเราไปดู
ร้านที่เราใฝ่ฝันก็คือร้าน
ไส้กรอก
อ๋อสวัสดีจ้า รับอะไรดีจ้า
ถ้างั้นเอาไส้กรอก4ไม้ครับ
โอเคจ้า รอสักครู่นะคะ ลองชิมไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยอ่ะ
ถ้างั้นเราไปซื้อลูกโป่งกัน
โอ้ยอยากได้ลูกพีชจังเลยอ่ะ
ถ้างั้นเราลองไปคุยกับคนนี้สิ
รับอะไรดีจ๊ะ
ถ้างั้นเอาลูกโป่งแล้วก็หน้ากากหน่อยครับ
ครับ
เลือกได้เลย
โอ้โห อยากได้หน้ากากแมวอ่ะ
กับงามเด้
นี่ไงลูกบอลพีชเอาให้แล้วอุ้ยน่ารักจังเลย
แต่ฉันถือเล่นตรงนี้แหละนี่มายุ
เอาขอบคุณนะสงสัยดู
ขอบคุณ เฮ้ย
สวยนะเนี่ย